บุ๋มปนัดดาพาน้องอเล็กเล่น TikTok แฟนๆแอบเป็นห่วงลูกชายคอยังไม่แข็งอวดโฉมความน่ารักให้แฟนๆได้เห็นกันแทบจะรายวันเลยก็ว่าได้สำหรับน้องอเล็กลูกชายของนักแสดงรุ่นใหญ่บุ๋มปนัดดากับสามีหนุ่มกล้ามโตก็อตอาทิตย์ที่เพิ่งจะออกมาลืมตาดูโลกกว้างได้เพียงสองอาทิตย์เท่านั้นล่าสุดบุ๋มปนัดดาได้เผยคลิปขณะที่อุ้มน้องอเล็กมันนั่งบนตักและเล่น TikTok ด้วยการโยกเบาๆตามจังหวะของเสียงเพลงพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าอเล็กขอเล่นด้วยครับแต่งานนี้กลับทำเอาหลายคนแอบเป็นห่วงกันยกใหญ่เพราะเกรงว่าน้องอเล็กคอยังไม่แข็งแรงพอจึงได้คอมเมนต์เตือนไว้ว่าพี่บุ๋มรีบเกินค่ะเป็นห่วงน้องอ่ะคอยังไม่แข็งน่ารักจนคุณแม่อยากอวดซึ่งพอบุ๋มปนัดดาได้เห็นก็รีบเข้ามาตอบกลับให้หายเป็นห่วงกันทันทีว่าน้องอยู่ระหว่างอกสองข้างที่ประคองอยู่ค่ะและเล่นให้แฟนๆแป๊บหนึ่งไม่นานนะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ